เปิดชื่อ 3 นักเตะนิวคาสเซิลที่อาจตกเป็นเป้าหมายของแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดในยุคของแดนแอชเวิร์ธว่าที่ผอ.กีฬาคนใหม่แห่งถิ่นโอลด์แทฟฟอร์ด ขอต้อนรับทุกท่านเข้าสู่คนคอบอล แดนแอชเวิร์ธผู้อำนวยการกีฬาของนิวคาสเซิลตกเป็นข่าวว่าตอบตกลงจะย้ายมารับตำแหน่งผอ.กีฬาคนใหม่ให้กับแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดและคาดว่าปีศาจแดงจะจ่ายเงินชดเชยให้กับสาลิกาดงราว 6 ล้านปอนด์หรือประมาณ 270 ล้านบาทขณะที่ฟาบริซิโอ โรมาโนนักข่าวคนดังชาวอิตาเลียนโพสต์ข้อความลง X ว่าแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดจะเดินหน้าดึงแดนแอชเวิร์ธมาทำงานกับสโมสรในสัปดาห์หน้ารวมทั้งจะดึงเจสันวิลคอกผอ.ฟุตบอลเซาแธมป์ตันมาร่วมเป็นทีมงานด้วยโดยแอชเวิร์ธประสบความสำเร็จกับเวสต์บรอมวิชอัลเบียนไบรตันและนิวคาสเซิลโดยได้รับคำชมเรื่องการเสริมทัพนักเตะยกตัวอย่างตอนที่อเล็กซิสแม็กอลิสเตอร์มอยเซสไกเซโดและคาโอรุมิโตมะมาอยู่กับเจ้านกนางนวลรวมทั้งการคว้าอเล็กซานเดอร์อีซักมาเล่นให้กับสาลิกาดงนิวคาสเซิลหากแอชเวิร์ธมาทำงานในถิ่นโอลด์แทฟฟอร์ดอย่างเป็นทางการแล้วก็มีโอกาสที่แมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดจะเล็งนักเตะของนิวคาสเซิลมาเสริมทัพถึง 3 รายดังนี้ คนแรกคือบรูโน่ กิมาไลส์ บรูโน่ กิมาไลส์มิดฟิลด์ชาวบราซิเลียนกลายเป็นหัวใจแดนกลางของนิวคาสเซิลตั้งแต่ย้ายมาจากโอลิมปิกลียงเมื่อปี 2022 โดยหลุยส์ซาฮาอดีตกองหน้าของแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดเคยกระตุ้นให้ปีศาจแดงดึงกิมาไลส์มาเสริมทัพโดยเชื่อว่าเป็นการจับคู่ที่สมบูรณ์แบบถ้ามาเล่นร่วมกับกาเซมิโลรุ่นพี่ร่วมทีมชาติ คนที่ 2 คือสเวนบอตมัน แน่นอนว่าแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดจะเสริมทัพในแดนหลังในช่วงเปิดตลาดซื้อขายนักเตะซัมเมอร์นี้โดยที่มีข่าวพัวพันอย่างมากในช่วงหลังคือชองแคลร์โตดิโบประกันหลังของนีสอย่างไรก็ตามถ้าหากแอชเวิร์ธมาทำงานให้กับปีศาจแดงแล้วนั้นมีโอกาสจะไปดึงบอตมันมาเสริมแนวรับเช่นเดียวกันหลังจากนักเตะเคยอยู่ในความสนใจของแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดมาตั้งแต่ตอนเล่นให้กับลิวแล้ว และคนที่ 3 คืออเล็กซานเดอร์อีซัก แมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดจะไปดึงกองหน้าคนใหม่มาร่วมทีมอย่างแน่นอนในช่วงเปิดตลาดซื้อขายนักเตะซัมเมอร์นี้หลังจากไปที่เชื่อกันว่าอองโตนี่มาร์คซิยาลเตรียมอำลาโรงละครแห่งความฝันหลังจากจบฤดูกาลอเล็กซานเดอร์อีซักเป็นนักเตะอีกรายที่เคยอยู่ในเรดาร์ของแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดแต่สุดท้ายดาวยิงสวีเดนก็เลือกย้ายจากเรอัลโซเซดาดมาอยู่กับนิวคาสเซิลเมื่อปี 2022 นะครับ และนี่คือ 3 แข้งนิวคาสเซิลเป้าหมายแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดยุคผอ.กีฬาคนใหม่แฟนพีอยากได้ใครไหม3คนนี้อย่าลืมกดไลค์แล้วก็ไปคอมเมนต์บอกไว้ใต้คลิปได้เลยนะครับเจอกันใหม่คลิปหน้าบน channel คนคอบอลเช่นเดิม